ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับข้อคำถามที่ถามในส่วนของเจ้าตัว BMS นะครับนะไม่ว่าจะเป็น ขนาดที่สามารถจ่ายกระแสหรือทนกระแสนะครับชาร์จ discharge ได้นะกี่แอมป์ก็ว่ากันไปนะครับ ข้อคำถามก็คือว่า เจ้าตัว BMS เนี่ย ที่ใช้กับแบตเตอรี่ไซส์ 32650 นะ 18650 นะ 26650 นะครับ พวกเนี้ย นะมันสามารถใช้งานร่วมกันได้ไหมนะครับนะใช้งานร่วมกันได้ไหมประเด็นจะอยู่ที่นะครับแบตเตอรี่ของเราเป็นชนิดอะไรนะที่ผมนำมาวันนี้เป็นลิเธียมไอออนทั้งหมดทั้งไซส์ 32650 18650 26650 นะครับนะตัวนี้นะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะเมื่อต่อเป็นระบบ 3S นะครับเพราะตัวนี้รองรับระบบ 3S นะครับ 3S 12 โวลต์นะลิเธียมไอออนนะถ้าต่อเป็นระบบ 3S ทั้งหมดเนี่ย นะแบตเตอรี่ทั้ง 3 ไซส์ 3 ขนาดเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับใช้ BMS ตัวเดียวกันร่วมกันได้นะส่วนกระแสชาร์จนั้นก็ขึ้นอยู่กับสเปคของ แบตเตอรี่เซลล์นั้นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูว่า BMS ตัวนี้มันสามารถใช้งานร่วมกับเจ้าตัวแบตเตอรี่ได้ไหมนะครับตัวนี้ไซส์นี้ไซส์นี้ได้ไหมนะไซส์ไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นจะอยู่ที่ชนิดของแบตนะครับนะตัวนี้เป็น BMS แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเพราะนั้นแบตเตอรี่ที่จะนำมาต่อร่วมกับ BMS ก็ต้องเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนด้วยนะครับวิธี การในการพิจารณาก็ประมาณนี้ครับ